เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ ยาวนาน <laughs> ก็คุยกันถึงเรื่องพุทธประวัติ เมื่อวานนี้ว่าจบปริเฉทที่หนึ่งแล้วเนาะจบปริเฉทที่หนึ่งแล้ว กล่าวถึงเรื่องของ ตระกูลศากยราชเลยตั้งแต่เริ่มตั้ง เมืองกบิลพัสมา วันนี้ว่าจบแล้วแต่ว่ามันก็ยัง มีราย รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะมาเสริมให้ อีกนิดหนึ่งนะ เพราะว่า บางทีอรรถรสในการพูด ในการแสดงให้ญาติโยมได้รู้เนี่ย เอาให้แจ่มแจ้งจริงๆตามความเข้าใจของแต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็อาจจะแปลกแตกต่างกันไปนะ แต่ก็มาเสียดายอยู่ที่ว่า พระราชาสีหนุเนี่ย เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะในสมัยนั้นนะในสมัย ตระกูลศากยราชทั้งหมด ร้อยแปดพระราชร้อยหนึ่งองค์พระราชาเนี่ย พระเจ้าสีหนุเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ร้อยแปดองค์ราชาของศากยะนั่นคือคือบริวารทั้งหมดนะ ร้อยหนึ่งองค์เลย ร้อยหนึ่งองค์ก็คือบริวารของ พระเจ้าสีหนุทั้งหมด แล้วก็ ยกราชบัลลังก์ให้กับพระ สิริสุโธทนะและก็พระนางสิริมหามายาพระสุนิสาหรือว่า พระสะใภ้นั่นเองนะ หรือว่าสะใภ้ของพระเจ้าสีหนุนั่นเอง ทั้งสองทั้งสิริสุโธทนะและก็พระสุนิสาก็ปรนปฏิบัติ ดูแล พระชนกพระ พระอ้าวเอาพูดเป็นภาษาไทยก็แล้วกัน <laughs> พระบิดาแล้วก็พระมารดา ด้วยดีจนกระทั่ง พระสีหนุนี่ก็เข้าสู่วัยชรา แล้วก็ สวรรคต ซึ่งเราดูถึงความยิ่งใหญ่ของ ราชาสีหนุแล้วเนี่ย น่าเสียดายไม่น่าตายเลยนะไม่น่าตายไม่น่าสวรรคตเลยน่าเสียดายนะความยิ่งใหญ่ แต่แล้วมันก็ ไม่พ้นอมตะ วาจา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปได้ก็คือ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นปกติเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยเราได้ยินอย่างนี้มานานแล้วตั้งตั้งแต่มีธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแล้วแต่ก็เนี้ย เราจะอินหรือว่าจะเราจะรู้สึกซาบซึ้ง ในคำคำนี้หรือเปล่าว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ย หลายคน อาจจะไม่ได้สำเนียก เขาเรียกว่าสำเนียกนะความรู้สึกเข้าใจลึกซึ้ง อย่างดีเนี่ยเพราะว่าพระพุทธองค์ก็ทรงเตือน บรรดาภิกษุทั้งหลายภิกษุจงฟังจงสำเนียกให้ดีเนี่ยนะ ในธรรมที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ โอ้ เยอะนะ ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ในใบไม้กำมือเดียวของพระพุทธองค์เนี่ยครบ รอบหมดทุกอย่างแล้วนะ ครบบริบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่จะ ต้อง จำเป็นที่จะต้องหยิบมาหยิบยกมาหมดแล้วนะ ไม่ต้องเอามาหยิบยกขึ้นมาอีกเพราะว่ามันก็วนอยู่อย่างนี้แหละนะวนวัฏฏะวนอยู่อย่างนี้เองเป็นธรรมดาเป็นปกติ วนอยู่อย่างนี้แต่พวกเราไม่เข้าใจไม่สำเนียกเอง ซึ่งเราเนี่ยเกิดมาแล้วตายแล้วตายอีกตายแล้วเกิดอีก เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้มานานหลายภพหลายร้อยชาติแล้วนะ เราก็ยังไม่ซึ้งไม่อินสักทีนี่จนเข้ากึ่ง สมัยกึ่งพุทธกาลแล้วนะ <laughs> สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วกึ่งพุทธกาลแล้วเลยเลยมาหกสิบเจ็ดปีแล้วนะถ้า เพราะว่าพระพุทธศาสนานี่จะมีอายุอยู่ได้ ห้าพัน ปี สองพันห้าร้อย นั่นก็กึ่งแล้วอันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วกึ่ง กึ่งขึ้นมาหกสิบเจ็ดปีแล้วและอีกวันสองวันนี้ก็ ประมาณสัก อาทิตย์ได้มั้งเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบสามก็ อีกประมาณอาทิตย์นึงก็จะเป็นปีใหม่ พอปีใหม่แล้วก็ทำไม อุ้ยดีใจอีกแล้วได้อายุเพิ่มอีกแล้วอาชะหลอง <laughs> ลืมไปอีกแล้ว นะ ลืมความทุกข์ยาก ลำบากมาหรือว่าลำบากจนไม่รู้จักคำว่าลำบากเป็นอย่างไรแล้วก็ก็เป็นได้ <laughs> นี่ก็คือปกติ ของในวัด ในภพทั้งสาม ในในวัฏสงสารของเรานี่แหละ ก็คือถ้าหากว่าไม่มุ่งเพ่ง บำเพ็ญเพียรไปในทางเดียวเลยเนี่ยถ้ายังมีการคล้องอยู่กับ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลอยู่เนี่ย มันก็ จะไปได้ยากจะเห็นได้ยาก แต่ก็ดีใจนะว่าสมัยปัจจุบันเนี้ย ญาติโยมเนี่ยปฏิบัติธรรมกันเยอะขึ้น ได้เห็นธรรมกันมากขึ้น ญาติโยมบางคนเป็นถึงโสดาบันแล้วก็มีสูงกว่านั้นก็มี พระสงฆ์ที่ยังเป็นพระพระอรหันต์ก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ที่ยังไม่มรณภาพก็ยังมีอยู่ อันนี้ได้ยินมาจากหลวงพ่อแดงนะ หลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้าที่กำลังสร้าง เออพูดถึงหลวงพ่อแดงก็อยากจะแนะนำให้ญาติโยมได้ติดตามชมคลิป ประวัติการสร้าง เมืองวัดศรีหานคร วัดภูม่านฟ้าหรือว่าเมืองศรีหานครเนี่ย จากหลวงพ่อแดง แล้วโยมก็จะเข้าใจและซึ้งในบุญกุศล ซึ้งในบุญบารมีของผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดมา แล้วก็จะมีเมืองศรีหานครนี่เมืองศรีหานครนี่เป็นเมืองที่ อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนะ ยกมาตั้งไว้ที่ วัดภูม่านฟ้าเขาเรียกว่าเมืองศรีหานคร ยิ่งใหญ่มากอาตมาก็ตั้งใจว่าอยากจะไปนะตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไป ไปเยี่ยมไปชมดูบ้างความยิ่งใหญ่ความอลังการเมื่อก่อนอาตมาก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมนครวัดนครธม ทำไมจึงไปมีอยู่แต่ฝั่งทางโน้น ฝั่งทางของทางเราไม่มีเลย มีก็น้อยมาก อย่างปรางสามยอดอย่างปรางลพบุรีอะไรเงี้ยนะ มีน้อยมากอาตมาก็ นี่คันนี้บังเอิญเลยไม่ใช่บังเอิญนะเป็นเป็น เป็นมติสวรรค์ หลวงพ่อแดงเขาบอกว่าเป็นมติสวรรค์ที่จะต้องมาสร้าง เมืองศรีหานครที่วัดภูม่านฟ้านี้ ไปดูเหอะทำด้วยหินล้วนๆเป็นปราสาทหินล้วนๆนะ ญาติโยมก็ลองดูในคลิปดูเอาก็แล้วกันเนาะ อ่าอันนี้พูดคร่าวๆเกริ่นๆให้ฟัง แต่ครั้นี้เราว่า พระศรีหะพระรา พระศรีหนุราชานี่ว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่แล้ว ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าพระศรีหนุราชาก็ยังมีอีกก็คือพระสิริสุทโธทนะ บุญบารมีนี่มีถึงเป็นพุทธบิดา นะ พระนางสิริมหามายาก็บุญบารมีเป็นถึง มีวาสนาได้เป็นถึงพุทธมารดา ในตอนต่อไปเนี่ย ต่อต่อไปต่อต่อไปเนี่ยญาติโยมก็จะได้ฟังกันผู้ยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ต่างๆ ที่มันมีมามีปรากฏมา อย่างประเทศไทยเรานี่ก็มีสมัยที่ยิ่งใหญ่ก็อยุธยา ยิ่งใหญ่ เคยยิ่งใหญ่เคยรุ่งเรือง สุโขทัยนี่ก็เคยยิ่งใหญ่เคยรุ่งเรือง แล้วก็มาลำดับมาก็เป็นอยุธยา ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมากตอนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และต่อมาก็ที่ขาดอดกล่าวถึงไม่ได้เลยก็คือพระพระเจ้าตาก พระเจ้ากรุงธนบุรีนี่ก็ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองมากในสมัยของของพระองค์นะ จนกระทั่งมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ยังปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้นะประชาชนประชากรก็ มีมากขึ้น เราลองนึกดูเอ๊ะเมื่อก่อนนางสนมกำนังกำนังในเนี่ยมีถึงแสนพระองค์ที่ แวดล้อมพระนางสิริมหามายาเนี่ยมันจะจริงหรือเนี่ย เราไม่ได้เห็นด้วยตาเราไม่เราไม่ได้เห็นเราเราไม่ได้ทันในยุคในสมัยนั้นนะ แล้วก็ลองดูเอาก็แล้วกันว่า วัดภูม่านฟ้าเนี่ย เป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างไรก็ ญาติโยมก็ลองไปไปติดตามดูเนาะ นี่ก็นี่ก็คือสิ่งอัศจรรย์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันเคยมีมาแล้วมันเคยปรากฏมาแล้ว และ มันก็ เสื่อมบ้างเจริญบ้าง อ่าแล้วก็หายไปบ้างก็มีอย่างเมืองเมืองเนี่ยอย่างบางเมืองนี่หายไป อยู่ในดินเนี่ยตามหลักฐานพุทธประวัติของประเทศอินเดียเนี่ย ที่ขุดค้นพบแต่ละเมืองแต่ละเมืองนี่อยู่ใต้อยู่ใต้ดินกันหมดแล้วอ่ะนะญาติโยมก็ลองคิดดูแล้วไป เทียบดูเอากับมหา มหาลัยนาลันทานะ ว่าความยิ่งใหญ่สักขนาดนั้นมาได้อย่างไรจากคนจำนวนเท่าไหร่เนี่ย ก็ลองก็ลองโยมญาติโยมก็ลองคิดดูอ้าววันนี้สิบเอ็ด นาทีเข้าไปแล้ว เรื่อง พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ได้รับเชิญจากดุสิตมาก็คงจะ เริ่มเป็นวันพรุ่งนี้เนาะอ่ะวันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร